ฮัลโหลโอเคนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Garry's Mod อีกรอบหนึ่งนะครับ อยู่กับ map Last Patent อีกรอบหนึ่งนะครับ เป็น part ที่2ของเกมนี้ของ map นี้นะครับ อยู่กับคุณหัวม่วงเช่นเคยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อันนี้ไฟมันกระพริบผมก็เลยติดไว้ให้ โอ้ย
ไม่มึงมันเป็น upside down อ่ะ
อ๋อเปิด flashlight เปิด flashlight เออ
นี่เนี่ยข้างล่างข้างล่าง
มีทางลงเหรอ
นี่แล้วมันมีใครตังอยู่ตรงนี้อ่ะ
มันเป็นหลอดไฟไม่ใช่เหรอ เอาหุ่นใจเย็นกูตาย
เออใช่หรอ <laughs> ขอโทษ
กินไงเนี่ย
ประตู เฮ้ยเปิดประตูได้
มา let's go เอ้า ตก
อันนี้ห้องนี้ เฮ้ยเหมือนเห็นมันให้กด
ไม่เสียงอะไรอ่ะ
E เมื่อกี้อะ ไหนวะ
ไม่มี ไม่มีหรอก คิดเอง มันน่าจะเปิดได้ทุกห้องแล้วมันเปิดได้ทุกห้อง
ไม่กูเห็นจริง
เปิดได้ทุกห้อง แล้วก็ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้อ่ะ ปิดประตูตรงนี้มาก่อน
ๆโอเว่นโอเว่นมันเปิดได้มันเปิดได้
มาหากุญแจก่อน
เชี่ยไม่อยากเข้าเลยอ่ะ
เปิดคนละห้องมา สุ่มใครจะโดน
กูเปิดแล้ว
กูห้องนี้ก็ได้ อุ้ยทำไมห้องนี้มันแปลกๆวะ
แต่กูไม่เข้าไปนะกูเปิดเฉยๆแต่กูไม่เข้านะ
<laughs> ไม่มี หรือว่าไอ้ภาพเหลืองๆนี่ก็เป็นห้องเหรอ ไม่ใช่ มันให้เราทำอะไรอ่ะ
เออใจเย็นดิใจเย็นดิ
บอก bring me the key
คีย์ไหนอ่ะ
นั่นดิ This game is bug นะครับ ผมเลยจำเป็นต้อง เปิดโหมด God เพราะว่าคือ ผมไปเช็คมาแล้ว ความจริงมันควรจะมีผีมายืนรออยู่ แต่มันไม่มี มันก็เลยเป็นบั๊กไปเลย ประตูล็อก เอ้าไม่ล็อก
เอ้าเปิดได้ เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
คนเฮี้ยนอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
hospital นี้คนเฮี้ยนอ่ะ
มึงอยู่ไหนอ่ะมึงเข้าไปแล้วเหรอ
อยู่ในโรงอาหารเนี่ย อยู่บนโต๊ะเนี่ย มากูเป็นพ่อครัว
เฮ้ย
ฮัลโหล ซูเคนการู คือรักคือได้ อุ้ย อื้อหือ มึงดูดิโรงอาหารนี้โคตรเฮี้ยนอ่ะ
อะไร
เอ้า ประตูปิดเอง ยา อุ้ย ยายา
เอาอยู่ไหนอ่ะ
เนี่ย
เว้นอยู่ไหน เฮ้ยเชี่ย
เป็นโรงอาหารนี้โคตรเฮี้ยนอ่ะ
มึงเข้ามาดูข้างใน
อ๋อประตู
มึงประตูมันปิดเอง
ใช่ ประตูมันปิดเอง มึงลองเข้ามาแล้วปล่อยให้ประตูปิดดิ
ไม่โอเว่นไม่เราจะไม่ทำแบบนั้น
อาจจะต้องใช้ shotgun ลองปล่อยให้มันปิด เผื่อมัน teleport
มึงอ่ะมึงอ่ะอยู่ข้างในไปซะ
เออ เออ เออ
เป็นไง
แค่เพิ่มความหลอน ไปไม่มีอะไรละ เว้ยติดอะไรเนี่ย
อุ้ยออกไม่ได้มันติดโต๊ะ โอ้
Come on man
มาละ
โอ้มึงมาแบบนี้เลย
<laughs>
ซ้ายหรือขวาซ้ายหรือขวา
ออกไม่ได้อ่ะ
ซ้ายหรือขวาซ้ายประตูเปิดขวาประตูปิด
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงทำไมกูเดินไม่ได้โอ้
ก็ขึ้นบนพื้นก่อนดิ
มากูกลับมาละ
มาขวาก่อนก็ได้ขวาประตูมันปิดอยู่ Exit
Exit
มึงเชื่อปะ
ใช่เหรอ
ไม่ไปดูซ้ายก่อนดีกว่าไปดูซ้ายก่อน
ใช่เหรอ
โห
เฮ้ยโอเว่นอันนี้มันดำอ่ะ
มันบล็อกเหรอหรือว่าเท
มันจะตกป่ะ
เออว่ะ
กูว่ามันตกแน่เลย
I think so กูบีก่อน ไม่ checkpoint
อ้าว อ้าวเชี่ยแสดงว่าอันนั้นไม่ใช่ exit ดิ
เออแสดงว่าถ้ากูกดอันนั้นกูต้องโดนสักอย่าง
มึงละข้างหน้ากูขอร้อง
โอ้ท่อแตก bro what are you doing here
นี่นี่ นี่ไงฝั่งเนี้ย
what are you doing here bro อ้าวหาย
ฝั่งนี้
ทางนี้ไง โอ้ย
อุ้ยโอเว่น แล้วมีกี่ตัวเนี่ยมีเป็นล้าน
สอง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 
ตายหมดยัง
เออหมดละ สดยาก่อน
ตายหมดกูก็กินอันนั้นก่อนกิน candy ก่อน
มึงจะเสกลูกบอลเหรอ
เอ้า
เนี่ยลูกบอล
กูกินก่อน
มามามาได้เวลา
แป๊บนึงขอกินก่อน
มันให้ลูกซองเราไว้อะ
จริงเหรอทำไมกูไม่มี
มึงก็เสกมาดิเพราะว่ากูไม่ได้เสกแต่มันมีก็แปลว่ามันให้ไง
กูไม่เสกหรอกลูกซองอ่ะ
ลุกปะเนี่ยลุกปะเนี่ย
ลุกเชี่ยเหมือนเล่น
ลุก
Resident Evil เลยอ่ะ
ลุกปะเนี่ย
เหมือน Resident Evil เลยอ่ะโอเว่น
โคตรเดือดอ่ะ กูยิงอย่างเดียว
ฆ่าซอมบี้ไม่ก็ว่าได้อยู่นะเราไปเล่น Resident Evil กันไหม
ภาคสามภาคสอง
แต่มันลดราคาอยู่นะ
อุ้ย กูยิงรอเลย
เฮ้ย ยิงรอ
I have to turn on the elevator ฉันต้องเปิดลิฟต์ก่อน
เดี๋ยวกูดูขวา ไหนลิฟต์มันอยู่ไหนล่ะ
เนี่ย นี่อาจจะเป็นปุ่ม turn on เอากูเปิดปุ่ม
นี่เหรอ ไม่เห็นได้เลยมึง
turn on ไม่ได้
กดละ กูก็กดไม่ได้
นี่เปิดตรงนี้เปล่า
เราต้องไปตรงนี้หรือเปล่า เออห้องนี้แหละ โอ้โหอุ้ยโอเว่นข้างหลังข้างหลัง
ยิงอยู่แต่ยิงอยู่แต่ยิงไม่โดน
<laughs> ยิงอยู่แต่ยิงโอ้ยช่วยช่วยช่วย
มันคือพาราไซต์ป่ะเนี่ย
เยี่ยแมงมุมแมงมุมแมงมุม
มึงจะโดดใส่กูคนเดียวไม่ได้
โอเว่ น
ทุบเอาแล้วกันไอ้เหี้ยยิงไม่โดน
มันหายไปไหนแล้วมันหาย ทุบเอา สภาพ
นี่ปะปุ่มเปิดลิฟต์นี่ไงองุ่น
มึงอยู่ไหนแล้วเนี่ย
เห็นป่ะที่มันมีช่องว่างอ๋อมันเลื่อนลิฟต์ได้เดี๋ยวกูเลื่อนขึ้นไป
โอเค
เช็คข้างบนก่อนเช็คข้างบนก่อน มีอะไรบ้าง
โอ
มีอะไรโดของโดของ
โคบา
ไม่มีอะไรละไปข้างล่างปะมากูจะกดลิฟต์
เตรียมปืนก่อน
เตรียมไปก็ยิงไม่โดนไอ้เหี้ย
กูยิงโดนนะมึงอย่า
อันนี้อะไรอ่ะนี่หรอนี่ไง this should work มันควรจะ work ว้ายอย่ามายุ่งกับกูหลอกกูไม่ได้น้อง เราเปิดเครื่องสำรองไฟแล้วเมื่อกี้ น่าจะโอเคแล้วล่ะ ไปขึ้นไป
เราต้องขึ้นไปข้างบนอีกป่ะนี่
ใช่ใช่ เราเปิดเครื่องสำรองไฟ
ไป
เดี๋ยวกูกดเอง มึงจะดักรอกูปะเนี่ย โดดหลบก่อน
ไม่มี
เปิดประตูไปอาจจะ
ไม่มี เปิดดิ
เฮ้ยเดี๋ยว
ไหน
อะไรอ่ะโอ้มีศพอยู่กลางแม่น้ำเลย เนี่ยเปิดลิฟต์แล้ว
นี่ไงนี่ไงมาแล้วมา
แ
ไหนล่ะแล้วเราไปตรงไหนล่ะ
ล้วทำไง
อ่ะทำไงอ่ะ
เปิดแล้วเป็นไง นี่ไง มันเป็นสะพาน มาเราไม่กลัวเรามีปืน
ยิงเช็คก่อน
นี่ไงเราได้ shotgun อีกแล้วอ่ะกูได้ shotgun อีกแล้วหรือได้กระสุนมันก็ไม่รู้
จริงเหรอทำไมกูไม่ได้วะ
อ๋อกูได้ shotgun
อ่ะเปลี่ยนไปช็อตกันละ
มันมี shotgun 2อันตอนเนี้ยมันให้กูมาแล้ว2รอบ <laughs> มึงก็หยิบ shotgun มา shotgun อันนึงจะมีกระสุน 2นัดอ๋อกูได้ปืนพก
กูได้ละ
นี่ไงอ๋อ
แล้วทำไมมึงได้ทำไมกูไม่ได
ก็กูเป็น้คนเดินมาเก็บไง
เออไปไปไป
มึงเสกมามันจะเป็นปืน magnum อะเสกมา
กูเสกแล้ว
magnum shotgun กูว่าได้บวกเลยโอ้ย กูยิงเต็มหน้าเลย
ยังพูดไม่ทันขาดคำนี่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ ไม่ใช่เลย
ตายดี
เดี๋ยวกูได้อี
มึงก็ตีกูเป็นผีเลยนะ
เอ้าก็มันโดนมึงเหรอกูไม่ได้ตั้งใจไง
อยากให้กูเป็นผีไหม
เดี๋ยวกูกิน candy ก่อน
เสียงอะไรอ่ะ
กินลูกบอล กูว่าอันนี้มันเปิดได้เว้ย
ไม่มีอะไรแล้วอ่ะ
กินดิ
มีบันไดมีบันได เออเสก candy ให้กูด้วยเด็ก
มีอันนี้ แป๊บนึง
เออเดี๋ยวกูเสกก็ได้
เดี๋ยวกูเสกให้เอ้า
โอเค แล้วมึงจะกินทำไม
<laughs> เอาไปกูเสกให้เอามามามา
เสกทีนึงมึงต้องเสกเยอะๆแบ
ว่ากูไปมึงไป มันเสกยังไงอ่ะ
บเนี้ย เนี่ยแบบเนี้ย
มึงเสกไง
มึงก็กดย้ำๆไง มามามาพ่อหนุ่ม
กูมาทุบกล่อง
มาขึ้นมา
ไหนวะ
ได้เวลา showtime
Show time ว่ะ it's show time bro
ทางตรงกูไม่ค่อยไว้ใจเลย
มีแน่นอนเลยว่ะ แต่มันเป็นหินนะเอ้ยนี่มีอันนี้อยู่ It's show time bro
เฮ้ย อย่านะ อย่านะน้องอุ้ยมันเป็นทางลงน่าจะ checkpoint มามาโดดเลย
มัน
กูติดปะ
ลิฟต์
<laughs> กูติดมึงอ่ะกูต้องวีออกก่อน เอ้ากูวีมาไหนเนี่ย
โอ้ย มึงวีไปไหน
เนี่ยกูอยู่นี่ละ เอาแล้วกลับมาตรงนี้เหรอ เอา
ไม่เราไม่เคยมาไม่ใช่หรอ
อ๋อไม่ตรงนี้เรามาแล้วแต่ว่าเราเปิดลิฟต์ไงเราไปเปิดลิฟต์ไงตอนนั้นอ่ะ
อ๋อเออใช่ใช่ใช่
เออตอนนั้นกูกดลิฟต์อยู่มันกดไม่ได้ไปชั้นไหนดีครับ
ไป มีชั้นให้เลือกด้วยเหรอ
ไม่รู้มันมีสองปุ่มกูไม่รู้ว่ากดทีนึงมันจะเหมารวมไหม
อ้าวทำไมมันไม่ขยับอ่ะ
ไปดิ ไปดิ เอาลิฟต์
มึงทำไมไม่ขยับ
เอามึงจะปิดประตูเฉยๆไม่ได้
เอายังไงเนี่ย มึงหาเรื่องให้กูบวกอีกแล้วหรือเปล่าเนี่ย
กูเปิดประตูลิฟต์ไม่ได้ละ <laughs> นี่ไง
นี่ไงนี่ไงไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย มึงมันยังมีคนไม่ตายเว้ยคือมันนั่งอยู่อ่ะ โอ้โหเปิดประตูให้กูพร้อม
อะไรอะ checkpoint 4เปิดแล้วโอ้ยเชี่ยจริงดิ ไปไปไป go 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 ไปตรงนี้ไปตรงนี้ตรงนี้ก่อน
ไปไหนทางตรงเหรอ ตรงนี้ไปไม่ได้
เฮ้ยตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้เปิดไม่ได้ตรงนี้ตีไม่แตกไปทางตรง แม็กนัมที่มันให้กู
เนี่ยเขาก็ทำน่ากลัวอยู่นะเนี่ยมึง
เปิดไม่ได้ห้องนี้เปิดได้ไหม
เปิดไม่ได้ครับ
เฮ้ยเสียงอะไร เสียงอะไรเสียงอะไรน้อง
ไป
แค่นี้เอาพี่ไม่ลงหรอกน้อง เปิดไม่ได้ ตรงไหนเปิดได้บ้าง
นี่นี่นี่โอเว่น
เอาทำไมงัดไม่แตกอ่ะ
อ้าวเออจริงทำไมไม่แตกวะ ทำไมไม่แตกอ่ะ
เอ้า งง มาให้เราทำอะไรก่อน
ห้องนี้ปะ
Need to open อะไรวะ Need key เหรออ่านไม่ทัน
กูยังไม่เห็นเท็กซ์มันด้วยซ้ำอ่ะ
เดี๋ยวหาของแถวนี้ก่อน
อะไรครับที่คนเนี้ย
อะไรน้อง
มันเป็นเหมือนแบบบอร์ดจิตเวชเลยอ่ะ เฮ้ยเปิดไม่ได้วะ
Need อะไร Need อะไร to open กูอ่านไม่ทันอ่ะ ชิปมาก
กูไม่เห็นเทคด้วยซ้ำ
ต้องไปเช็คห้องพวกนี้ก่อน อุ้ยนี่ไงเราลืมเข้าห้องปะเนี่ย
นี่ไง อืมเราเข้าห้อง
กูเจอกุญแจ
ไปดิ
Let's go น่าจะเป็นประตูอื่นมากเอ้ยประตูนี้มากกว่า
Let's go bro ไป
นี่ไงประตูนี้ เปิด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 กูกดผิด
เอ้า
มาครับ shotgun come on ใครอยากเข้ามา โอ้ย
เฮ้ย ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
ทำอะไรอ่ะ มึงยิงอะไร
มึงยิงเหรอ
กูไม่ได้ยิง
เอ้าแล้วกูโดนตัวเหี้ยอะไรล่ะ
คอน138
เอาเป็นห้องนี้
เดท
เดท
ตายตายตายกูตายกูตาย ตกใจ มันได้กระสุนอะ แต่เราเสกตอนไหนก็ได้กระสุนเราไม่แคร์
รัว
กล่องพัสดุเคอรี่ทุบไม่แตก โคตรหนาอะ อันนี้อะไรอ่ะกรงแมวปะเนี่ย
ๆเอ้าปืนกูหายไปไหนอ่ะ
มา ตรงนี้อ่ะเรา
แป๊บแป๊บ
ต้องไปต่อ Yeah ห้องแดง bro
มึงหายไปไหนแล้วเนี่ย
Perhaps the key is
นี่นี่ นี่นี่
in this room. Perhaps the key is in this room. โอ้ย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 ติดไฟติดไฟฟ้าถอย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 กูจะตาย
ไม่เอาเว้ยไอ้เหี้ยเราทำยังไงอ่ะเดี๋ยว
เอากูเสกไปกลางห้องก็กูเสกไว้ อ๋ออ๋อ
อะไร
มันมีแผ่นไม้ให้เหยียบ
โอ้ ไปเว้นไปกูฝากความหวังไว้ที่มึง
เก็บลูกบอลก่อน เนี่ยเจอกุญแจแล้ว
มาโดนกลับมา
ปากกูอะ
เดี๋ยวกูเสกลูกบอลรอ
ออบบี้ตัวตึงออบบี้ตัวตึง มาไป ออบบี้ตัวตึง
ไหนอ่ะไปไหน
ไปทางเดิมเราอะ มันต้องมีที่ให้เปิด โอ้โห กูถือแรงจนมันเสียดสีได้อะ
มึง แล้วแบบเวลาถือมันลอยอ่ะมันไม่ได้ถืออ่ะ
ปกติมันควรจะเอาแบบถือแต่ว่าเกมนี้แบบนี้คนสร้างเขาเลือกแบบนี้ ก็ได้ก็ไม่แย่ มีประตูไหนยังไม่เปิดประตูนี้
ไป นี่ไงนี่ไง
นี่ไงได้ละ
เฮ้ย
อุ้ย
ไปพังของเอ้ย
กูแหลกกูแหลกเลย
ย่ามึงกูก็แลกเหมือนกันอยู่ดีๆมันก็อันนี้อ่ะมันก็เด้งอ่ะ
เมื่อกี้กูแหลกเลยไอ้เชี่ยเอ้ย
ทำไงอ่ะ
จากเกมที่โคตรลื่น
ทำไม
FPS ตกทันทีอ่ะ แกไปก่อน ไปตีไป ตีไปอย่าให้กูอยู่ตรงนี้นานกูหลอนหลังมึง
มึงอยู่ไหนเนี่ย ไม่มันเข้ามาได้
ไม่กูติดมึง
ก็เข้ามาดิ เข้ามาอย่าง
หมดยังอ่ะเข้าแล้วอยู่หน้ามึง โอ้ยเชี่ยมึงดูดิใครโอ้โหยังมีคนขี้ไว้
มึงทำไมมึงมุดเข้าไปในกล่องได้อ่ะ
ไม่รู้กล่องมันเป็นอ็อบเจกต์โง่อะ
มันทุบไม่ได้มันทุบไม่ได้
มาน้องพี่พร้อมยิง ถังน้ำมันเอาออกไป
กูรำคาญถังอ่ะมันออกไม่ได้
หาดิ กูว่าของอยู่ห้องถังนี่แหละ นี่ไงกูเจอแล้วโอ้เอ้า
เอาอะไรอะไรเอา
เมื่อกี้กูสาเจอกุญแจ
แล้วทำไมเราหล่นมาห้องนี้อ่ะห้องอะไรอ่ะ
มันล่อให้เรามาเอากุญแจไหม
เฮ้ยโอเว่น
กูกำลังจะหยิบกุญแจเลยไอเวท โอ้ได้ปืนแดมโบรขอบคุณครับซานต้าของโปรดผมเลย เปิดตู้ยาได้ปะวะจำไม่ได้
เปิดไม่ได้อ่ะ เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้ เฮ้ยโอเว่นทางนี้ทางนี้ทางนี้ไปได้
แต่ว่าเสกยาได้ ไปเชิญ
ไปมึงอ่ะ step back อ่ะ
ต้องกดกระโดดพร้อม control
กระโดดไม่ได้
ต้องกดนี่ไงกระโดดพร้อม control
กระโดดพร้อม
เร็วๆกระโดดมาปุ๊บ
control <sighs>
<laughs> ไอ้เหี้ยสูตร step back step back มันไม่ดีน้อง ตกแน่เลย
เดี๋ยวกูเปลี่ยนปืนก่อน
แดงแดง
ไม่มี ไม่มีไม่มี
step back step back มองหน้ามึง
มึงทุบก่อนทุบก่อน
มีอย่าพึ่งอย่าพึ่ง มันตีให้ไหมเนี่ย
ไหน เชียเขาเอาอ่ะคนคนเนี้ย
ไม่ตายวะ ไม่ตึงเข้า shotgun มือโปร ปาม เย้อะไรอ่ะ
มีตัวกระโดดกระโดดไหมเนี่ยเอ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
รหัส รหัสรหัส
1 9 5 6แล้วมันจะเรียงยังไง
เดี๋ยวนะ
0 1 1เอ้ยเชี่ยมันเหี้ยอะไรเนี่ย
มันเป็นรหัสอะไรสักอย่าง
กูขี้เกียจจำ
เนี่ยถ้าใส่ผิดมันจะ error เลยแต่ตอนนี้กูใส่ถูกเห็นไหมใส่เลขแรกผิดก็ error
1928ใช่ไหม
3 5 1 9 2 8 3 6 1 9 2 8 3 4 1 9 2 8 3 7 6 9 2 8 3 7 5 1 9 2 8 3 7 4 6 5อุ้ย อังกูล
อะไร
เห็นไหมใคร
เออ
genius ฮะ
เชี่ยเอาไว้โคตรเก่งเลยอ่ะ
ใคร genius ใคร genius ก็ดูเอา
มึงโคตรเก่งเลยอ่ะ
ก็ดูเอาไอ้เหี้ยด้วยประสบการณ์ที่มากมาย
เย้ เก่งเกินค่ะพี่โอเว่น
อันนี้ไม่มีอะไร อันนี้ ไม่เห็นตัว กูไม่ตกใจ
มันคือเสียงอะไรเมื่อกี้
มึงจะมา มันคือเสียงผี jump scare แต่กูไม่เห็นตัวอ๋อเนี่ยมาตรงนี้ละ มา มึงเดินเข้ามา
ไปอ้าวแล้วก็
Elevator เปิดลิฟต์เปิดลิฟต์ Let's go ช้าหมด เอากูยังไม่ได้กดชั้นเลย
ไป ไม่ปิดประตูด้วยนะ
มันเป็นประตูของชั้นต่างๆ
เอ้าอุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
มึง
ลิฟต์กวนตีนปะเนี่ย
ไม่กูเป็นคนกดเองเว้ย มันไม่มีประตูด้วย
มันจะพาเราไปชั้นไหนอ่ะ
มึงมันไม่มีทางปะนี่มันเป็นแบบกำแพงหมดเลยอ่ะ
มันจะเป็น ใช่จนกว่ามันจะถึงชั้นแล้วก็เป็นประตูเอ้ย
เฮ้ย
โอ้ bro thank you thank you very much thank you very much
เฮ้ยเฮ้ยมันหลอกให้กูดีใจหรือเปล่าเนี่ย
finally ท้ายที่สุดแล้ว
Finally
ขอบคุณที่เล่นเกมนี้นะ Teleporting to spawn กำลัง
เออ
teleport ไปที่จุด spawn ในที่สุด
มันหลอกให้เราตายใจหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ตายใจหรอก ตายใจแล้วกูโอ้กูโคตรตายใจเลย
เออ โอ้ยแว่นกูตี
เอา
โอ้
นี่ไงเขาโอ้โหเพลง
มึงดูซอมบี้เต้น
เรียนโล
โอ้ กูเหนื่อยไว้เนี่ย แต่ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะมันยังแบบ
วันนี้น้องทีแล้วก็น้องหัวม่วงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ รับชมคลิปนี้นะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
จุ๊บจุ๊บ